ห้องเช่าค่ะ
อ่าอยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะแต่ว่า
อันนี้พี่สาวน้องปาล์มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
10ค่ะ
10 ขวบอ๋อค่ะ
เพราะว่า ย้ายไปทีหนึ่งแล้ว แล้วเพิ่งกลับมาได้ครบปีนี่แหละ
ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
เป็น
นี่ก็จะเป็นแบบว่าห้องป้าบอกว่าแม้ว่าจะไม่ได้กว้างขวางใหญ่โตหรูหราเหมือนวังอัศวินแต่ว่าที่นี่คือพี่ปามีความสุขใช่ไหม
มีค่ะมี
เออเป็นบ้านที่แบบว่าค้นพบความสุขที่แท้จริงเออ
ความสุข ก็อยู่ ก็เราก็อยู่กัน
อ่า
เล่นมั่งทะเลาะกันมั่ง
ค่ะ ค่ะ
ตีลูกมั่ง วีนกับลูกถ้าถามว่าวีนกับลูกบ่อยค่ะ
<laughs> อ่าค่ะ พี่ปาพาไปดูตรงข้างหลังเป็นครัวใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเออโรงเย็นเนาะ
วันแรกที่ออกจากวังอัศวินยังมืดแปดด้านเลยจะไปอยู่ตรงไหน
เออ ยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงยังไงจากที่เราบอกว่าเคยมีชีวิตอยู่ในวัง
พี่ก็คิดว่าเป็นบุคคลธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละ
อ่า เออ เออเออ
แค่ว่า ตอนเกิดเจ้าเอามาเลี้ยงเท่านั้นเองก็ต้องอยู่ได้สิถ้าเราปล่อยวางอย่าไปยึดถือเมื่อก่อนเราอาจจะมีตังใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็
อ่า อืม
ต้องยอมต้องทำใจอ่ะเพราะเราต้องดำเนินชีวิตให้อยู่อย่าไปคิดสั้นมันไม่ดีหรอก
ค่ะ
เรายังมีทางที่ช่องทำมาหากินของบ้าก็ทางสามีค่ะสามีรับผิดชอบของ
ค่ะ